รวบรวมข่าวสารหลายเหตุการณ์น่าสนใจใน News Connect
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ News Connect มา Connect คน Connect ข่าวกับดิฉันพิมลพัฒน์โยวผุยค่ะ คุณผู้ฟังคะ News Connect ในช่วงนี้มีข่าวสารความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมเรื่องระบบรวบรวมและบำบัดน้ำเสียตอนที่หนึ่งน้ำเสียที่เกิดขึ้นแล้วไปไหนค่ะ ปัจจุบันปัญหาความเสื่อมโทรมของคุณภาพน้ำในแหล่งน้ำของประเทศไทยทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นทั้งแม่น้ำลำคลองอ่างเก็บน้ำทะเลสาบพื้นที่ชายฝั่งทะเลและแหล่งน้ำบาดาลค่ะสาเหตุที่สำคัญคือการระบายน้ำทิ้งจากแหล่งกำเนิดน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะโดยไม่ผ่านการบำบัดอย่างถูกวิธีทำให้น้ำทิ้งยังมีความเข้มข้นของสารอินทรีย์และสารมลพิษอื่นๆในปริมาณสูงค่ะทั้งนี้แหล่งกำเนิดน้ำเสียสามารถจำแนกออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆได้แก่น้ำเสียชุมชนน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมและน้ำเสียจากเกษตรกรรมค่ะสำหรับน้ำเสียชุมชนจะเกิดจากกิจกรรมการดำรงชีวิตประจำวันของประชาชนโดยมีแหล่งกำเนิดมาจากครัวเรือนแหล่งพาณิชยกรรมอาคารสถานที่ต่างๆทั้งนี้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้กำหนดมาตรฐานควบคุมการระบายน้ำทิ้งจากอาคารบางประเภทและบางขนาดเพื่อควบคุมน้ำทิ้งที่ลงสู่ระบบรวบรวมน้ำเสียที่จะรวบรวมไปยังระบบบำบัดต่อไปค่ะซึ่งโดยทั่วไปแล้วระบบรวบรวมน้ำเสียจะแบ่งออกเป็นสองระบบได้แก่ระบบท่อรวมหรือ Combined System เป็นระบบที่ใช้ท่อระบายน้ำฝนและน้ำเสียร่วมกันในการขนส่งน้ำเสียไปยังระบบบำบัดน้ำเสียค่ะหากน้ำฝนมีปริมาณมากเกินกว่าปริมาณที่ออกแบบไว้น้ำฝนส่วนเกินจะถูกระบายออกจากระบบส่วนระบบท่อแยกหรือ Separate System เป็นระบบที่แยกท่อระบายน้ำเสียออกจากท่อระบายน้ำฝนค่ะจะมีเพียงน้ำเสียเท่านั้นที่ถูกส่งเข้าสู่ระบบบำบัดน้ำเสียสำหรับในกรุงเทพมหานครจะเป็นระบบท่อรวมค่ะเนื่องจากการพัฒนาระบบรวบรวมน้ำเสียในอดีตมีวัตถุประสงค์เพื่อระบายน้ำท่วมขังจากน้ำฝนไปพร้อมกับการระบายน้ำเสียเข้าระบบบำบัดค่ะส่วนน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมเป็นน้ำเสียที่เกิดขึ้นจากกระบวนการผลิตทางอุตสาหกรรมซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นน้ำล้างในกระบวนการผลิตต่างๆมีสมบัติแตกต่างกันตามประเภทของอุตสาหกรรมกำลังการผลิตและกรรมวิธีการผลิตค่ะทั้งนี้กระทรวงอุตสาหกรรมได้กำหนดให้โรงงานอุตสาหกรรมมีระบบบำบัดน้ำเสียเพื่อให้น้ำทิ้งมีคุณภาพผ่านมาตรฐานก่อนระบายลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะค่ะหรือให้ได้ตามมาตรฐานก่อนระบายเข้าสู่ระบบท่อรวบรวมน้ำเสียที่บำบัดร่วมกับน้ำเสียจากชุมชน ในขณะที่น้ำเสียจากเกษตรกรรม เกิดจากกิจกรรมทางการเกษตร น้ำเสียจากพื้นที่เพาะปลูก น้ำฝน หรือน้ำชลประทาน ที่ระบายจากพื้นที่จึงมักปนเปื้อนสารเคมีจากการใช้ปุ๋ย และยาปราบศัตรูพืชค่ะ โดยทั่วไปน้ำเหลือใช้จะระบายลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติโดยไม่ผ่านการบำบัด ในขณะที่การควบคุมทำได้ยากเนื่องจากการระบายน้ำจากพื้นที่เกษตรกรรม มักมีตำแหน่งที่ไม่แน่นอน มีปริมาณค่อนข้างสูง การควบคุมควรเริ่มตั้งแต่การวางแผนระบบชลประทาน การจัดรูปที่ดินในลักษณะที่สามารถลดการระบายน้ำจากพื้นที่เพาะปลูกลงสู่แหล่งน้ำโดยตรง รวมทั้งควบคุมการใช้ปุ๋ย และยาปราบศัตรูพืชในปริมาณและช่วงเวลาที่เหมาะสมค่ะ และสำหรับน้ำเสียจากฟาร์มปศุสัตว์ ควรรวบรวมผ่านระบบท่อเข้าสู่ระบบบำบัดก่อนระบายทิ้งลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะ ส่วนน้ำที่ระบายจากพื้นที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำควรกักไว้ในบ่อพักเป็นเวลาพอสมควร เพื่อให้สารอินทรีย์บางส่วนตกตะกอนหรือย่อยสลายโดยกระบวนการทางชีวภาพ ในขณะเดียวกัน การกำจัดตะกอนในบ่อเพาะเลี้ยง และบ่อพักน้ำจะต้องมีวิธีที่เหมาะสม เพื่อป้องกันการปนเปื้อนสารเคมีในสิ่งแวดล้อมค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลจากศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตรายในวันนี้ค่ะ คุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรายการได้ใหม่เป็นประจำแบบนี้ สวัสดีค่ะ
Connect คน Connect ข่าวกับ News Connect